มาแล้วครับตัวเดียวอันเดียว1ทีมที่น่าสนใจในวันนี้ มาวิเคราะห์กันที่คู่ของเดนมาร์กพบกับทางโปรตุเกสนะครับทั้ง2ทีมอดีตแชมป์ยุโรปเนี่ยยังไม่เคยพบกันเลยตั้งแต่ปี 2015 นะครับซึ่งผลสุดท้ายที่พบกันก็เป็นชัยชนะตกเป็นของทางทีมโปรตุเกสนะครับที่เอาชนะไปได้1-0 จากประตูชัยของชูอัลมูตินโญ่อย่างไรก็ตามครับจากสถิติการพบกันเองทางเดนมาร์กนั้นชนะ3เสมอ2แพ้11นะครับและอย่างไรก็ตามครับพวกเขาเองเนี่ยก็ยังคงเป็นทีมที่มีทรงบอลเหนียวแน่นนะครับและการแพ้ในบ้านที่เกิดขึ้นเองหนล่าสุดก็คือปี 2014 นะครับและหลังจากนั้นลากยาวมาจนถึงวันนี้พวกเขาเองก็ครองสถิติชนะ 12 เสมอ 1 ในบ้านนะครับก่อนจะมาสะดุดนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับด้วยการแพ้กับทางทีมชาติสเปนนะครับขณะที่ทีมชาติโปรตุเกสเองพวกเขาก็เคยคว้าแชมป์ในรายการการแข่งขันรายการนี้นะครับก็คือ UEFA Nation League นะครับเมื่อปี 2018-2019 นะครับขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดเองคือหนึ่งในผู้เล่นที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในทีมชุดปัจจุบันนะครับจากชุดที่เคยบุกไปแพ้2-4 ที่โคเปนเฮเกนเมื่อปี 2006 นะครับอย่างไรก็ตามเองสถิติเกมเยือนของพวกเขาถือว่าเป็นจุดแข็งเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ยังไม่เคยแพ้ในฐานะทีมเยือนในรายการนี้เลยครับด้วยผลงานชนะ 5 เสมอ 5 ครับ มาดูกันที่ความพร้อมกันบ้างนะครับความพร้อมจากทางทีมเจ้าบ้านทีมชาติเดนมาร์กครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเองก็มีเปียร์เอมิลฮอยเบียร์แคสเปอร์โดเบิร์กอเล็กซานเดอร์บาร์และแมตต์โอไรรี่นะครับโดยคาดว่าวันนี้ทีมจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะใช้เป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับแดนกลางจะมีคริสเตียนเอริกเซนคอยคุมเกมโดยมีทางมอร์เทนยูมันกับทางคริสเตียนนอตการ์ดเป็นลูกหาบคอยช่วยงานส่วนแนวรุกครับก็จะเป็นทางมิเกลดัมสการ์ดยัสเปอร์ลินสตอมที่ขนาบข้างนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเองก็จะใช้เป็นลาสมุสฮอยลุนครับ มาดูกันที่ความพร้อมจากทีมชาติโปรตุเกสกันบ้างนะครับทีมเยือนในวันนี้นะพวกเขาไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามานะครับโดยคาดว่าวันนี้ทีมจะใช้ในระบบ 4-3-3 เช่นกันนะครับแนวรับเองก็จะมีดิโก้ดาโลรูเบนดีอาร์ตเรนาโตพาลมาเวกาแล้วก็ทางนูโน่เมนเดสนะครับแดนกลางนี่ก็จะเป็นบรูโน่แฟร์นันส์นะครับคอยบัญชาเกมเป็นหลักส่วนแนวรุกเองก็คาดว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของสามประสานอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนตัวของจิโอวานนี่เกวนด้าว่าที่หัวหอกดาวรุ่งของทางเชลซีที่เพิ่งคว้าตัวมาหมาดๆนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของประสบการณ์เนี่ยโรนัลโดนั้นกินขาดนะครับส่วนตัวข้างเองก็คาดว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของเปโดเนโตกับราฟาเอลเรอัลครับ ในส่วนของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยที่ดูว่าทางโปรตุเกสเนี่ยน่าจะใส่ถูกผูกไทมาเต็มนะครับแล้วก็หลอกเกินหน้าเกินตาเจ้าบ้านกว่าแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองนี้แล้ววันนี้ผมขอเลือกกัดฟันเชียร์เจ้าบ้านนะครับเชื่อว่าทางขุนพลแดนโคนมเนี่ยมีหรือครับที่จะปล่อยให้ตัวเองนั้นแพ้ง่ายๆคาบ้านแบบนี้ครับความมั่นใจอยู่ที่5ดาวครับเชียร์เดนมาร์กฉลาดเลือกครับคิดว่าทีมชาติเดนมาร์กน่าจะเสมอกับโปรตุเกสได้ที่1-1เป็นอย่างน้อยนะครับ และสำหรับท่านใดครับที่สนใจติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็การวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแบบนี้สามารถกดเข้าไปติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ